พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในการทำงานด้านการปราบปรามยาเสพติด ซึ่งถือเป็นวาระสำคัญของชาติ ทุกหน่วยงานมีการบูรณาการการทำงานอย่างจริงจัง วันนี้ต้องยอมรับว่าทุกภาคส่วนทำงานกันอย่างเข้มแข็ง ทั้งตำรวจ ปปส ภาคประชาสังคม ภาคีเครือข่ายประเทศต่างๆ จนการปราบปรามยาเสพติดมีการพัฒนาไปมาก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายยึดอายัดทรัพย์สินไว้ที่ หกพัน ล้านบาท แต่ผลจากการบูรณาการ การทำงานกันอย่างจริงจัง ทำให้สามารถยึดอายัดทรัพย์สินได้กว่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท ถือว่าทำงานได้เกินเป้าหมายที่ได้รับปากกับประชาชนไว้ แต่สิ่งที่ต้องยอมรับในหนึ่งประเด็นก็คือ กฎหมายยาเสพติดของเราที่ล้าสมัย ซึ่งใช้มายาวนานถึง สี่สิบสอง ปีนั้น ขณะนี้ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดให้ทันสมัย เพื่อสอดรับกับสถานการณ์การทำงานในปัจจุบัน จากนี้ไปจะสามารถยึดอายัดทรัพย์สิน ผู้ค้ายาเสพติดย้อนหลังได้ถึง สิบ ปี และกฎหมายสำคัญอีกหนึ่งฉบับที่ถือเป็นกฎหมายเพื่อประชาชนคือ การปลดล็อกพืชกระท่อม ให้ประชาชนสามารถใช้สรรพคุณทางยาของกระท่อม ให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายและรัฐบาล จะเดินหน้าผลักดันพืชกระท่อม ให้เป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อทำให้เกิดรายได้ต่อไป นอกจากนี้ก้าวต่อไปของรัฐบาลก็คือ การพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยเท่าทันกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด เพื่อติดตามกระบวนการค้ายาที่หันมาใช้สกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีในการกระทำความผิด สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณ เก้า กระทรวง ยี่สิบหก หน่วยงาน และ สอง ส่วนราชการ ที่ได้ร่วมกันบูรณาการอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนพี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในการปฏิบัติหน้าที่ และขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นแก้ไข ขจัดภัยยาเสพติดเพื่อความปลอดภัยของสังคมสืบต่อไป ขอบคุณครับ